สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับว่าวันนี้คลิปนี้นะครับก็มาดูกันนะครับตาชาญก็มารอลุงกับป้านะครับว่าว่าลุงกับป้ากลับมาแล้วนะครับนะ ลุงกับป้ากลับมาแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็กำลังรอลุงกับป้าอยู่นะครับ
เดี๋ยวก็จะมาจะมาถึง แต่ไม่รู้ใครโทรมาไม่ถึงหรือว่าโทรมาใช่จะถึงมา
ก็รอลุงกับป้าอยู่นะครับคันนี้ใช่หรือเปล่าเห็นไฟไกลๆ
เห็นไฟมาแล้วใช่ไหม
เห็นไฟมาแล้วเนี่ยครับใช่หรือเปล่า
ใช่มาแล้ว มาแล้ว
นี่ครับ เอฟ ซี มาแล้วไฟไกลๆจะใช่หรือเปล่านะครับนะ เห็นไฟมาแต่ไกลเลยนะครับ เอฟ ซี
เข้าไปกี่คันกี่คน
เขาไปกันสามคันนะน่าจะสามคัน เนี่ยครับ อ่ามาแล้ว อ่าพี่จ่าเอ็มมาแล้วหนึ่งนะครับ อ่าพี่เน่งมาอีกหนึ่งนะครับเหลือคันของลุงกับป้านะครับที่อยู่ไฟห่างๆนะครับ นี่ครับก็ กำลังรอลุงกับป้ามาอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตาชาญก็รอ รออยู่ด้วยนะครับ เอฟ ซี
ตากลับแล้วนะครับเรามาเปลี่ยนขับตา
โอ้ย นะครับลุงมาแล้วนะครับลุงมาแล้วนะครับ นะครับลุงก็มาแล้วนะครับ เอฟ ซี
standby นะครับ
นี่ครับ
โอ้ เอส ไน เอส ไน
ดีว่าเมื่อกี้เปิดเปิดเช็คดูกล้องวงจรปิดเห็นรถใบบุญผ่านหน้ากล้องมาเลยก็เลยวิ่งออกมาเลย ใช่
ครับ ว่า ขอบคุณครับ
จากคุณชีวิตใหม่
ขอบคุณครับ
เออ
จนตาค้างไปเลยเนี่ย
เป็นตาค้างเลย
ค้างเลยครับ
เขาอยู่ในหน้าจอพี่เลยไลฟ์สดไหม
อ๋อ
เนี่ยครับ
น่ารักมากครับเอฟ
ไม่ได้ไลฟ์สดลงคลิปอยู่
ซี
เออลงคลิปเลย
ครับผม นี่นะครับคุณชีวิตใหม่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่นำของมาส่งนะครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
ทั้งคืนน่ะวันนี้ คืนเนี้ย
<laughs>
ก็มารับด้วยนะ
กาแฟเปิดกาแฟก่อน
ป้าโดนกาแฟ
โอ้ย
เอฟ ซี อัดฉีดนะครับ
<laughs> อาจคิดว่า
ขอขอคืนนี้ขอให้อยู่ทั้งคืนนะครับ
ไม่ทั้งคืนครับไม่ทั้งคืน
อ้าว
ตีหนึ่งพี่ต้นก็ไปแล้ว
โอ้ยแค่สี่ทุ่มมาวันนี้ไม่ไหว
โอ้โหสมุนเยอะมากนะ
นี่นะครับ
นี่กับยูทูบเบอร์อีกนะเนี่ยครบเลย
ครับผม
สมุนของต้นฮักครับ
เฮ้ย
ไอ้ไม่เข้าบ้านเลยกลัวล็อกประตู
ใช่ใช่หรือเปล่า
ดิกกี้
มาถึงหน้าบ้านมันโค้งออกไปอ่ะ มาถึงขอบเส้นนี้มันโค้งออกไป
มันเมินเลย เมิน ไม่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 เข้านานแล้วเนาะ
อ่าไป อ่าไปตรงนั้นเข้าเลยนะเนี่ย อ้าวมันมาหาหมอเงี้ยใส่กระเบื้องมันเอา
อ้าวไอ้ตัวนู้นมาได้ไงเอาไป
มาหอบไปเหี่ยว
คอลัมน์
มาหอบไปเหี่ยวปั๊บใส่เลย
ไอ้เป๋นึกว่าคอลัมน์นั่นน่ะ
ไม่ใช่กระเบื้อง จะปูกระเบื้องอยู่ไม่เหี่ยวใส่หน้าใด แต่ตอนนั้นเสร็จ หน้าหนาวแล้วเนี่ยลงบ่อยๆแล้ว
หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว
อ่า
ป้าป้าไปก้านเกียดปะ
เดี๋ยว อ่ะเก็บบักนาวบ่เก็บหน่อยนะเฮ้ยเนาะ
นี่ นี่ครับ
เออ
เด็กคนละนี่ตั้งหลายคนได้คนละสองตัวก็พอแกงแล้ว
อืมสวัสดีครับพี่แนน เออ พี่
พ่อแกงเลยได้เนาะ
มีเอฟ ซี เขา
แต่ว่าตรงนี้ถ้าน้ำมันแห้งนี่ก็กั้นเขียนแล้วนะ
เอ่ออยากได้เบอร์พี่อะครับ นี่เลย
ลาย
บอลถ้วยไหนอ่ะ
พี่เมียพี่เมีย
โอ้มีเหนียวไม่เอาจริง
ลุงวิเคราะห์ลุงวิเคราะห์
นี่ครับ ลุงป้าเข้าบ้านแล้วนะครับเอฟ
เจอสเปรย์
ซี
ใช่แชมเปี้ยนลีกแหละ
นี่
มันใส่เจ็ดร้อย
เดี๋ยวลีกเอาอยู่ไหม
นะครับ เขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่งป้าลุงกับป้าเข้าบ้านแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดี